สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า dragbike bbr นะครับผมเป็นอีก map หนึ่งที่มีอยู่ในเกม Roblox นะครับเป็น map รถซิ่ง แต่ map นี้เนี่ยส่วนมากมันจะมีแค่รถมอเตอร์ไซค์ซิ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เลยครับรถกระบะรถ10ล้อก็มีอยู่แต่อาจจะไม่เยอะเหมือนเซิร์ฟอะไรนะ Speed Drag Racing 2 แต่เซิร์ฟนี้เนี่ยจะเน้นแค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว แล้วผมก็จะพาทุกคนมาลองเล่นดูทุกคนนะครับเพราะว่า map นี้เนี่ยคือแบบคนออกแบบคือทำบรรยากาศมาได้ค่อนข้างดีเลย ทุกคนดูถนนกว้างมากใหญ่มากครับผมแล้วก็แบบว่าบรรยากาศดู ตรงนั้นเป็นวัด คือแบบคือทำดีมากเลยตรงเห็นไหมโอ้โหวัด เบลเลอร์เลยครับผมเดี๋ยวเราจะลองขับไปดู ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแบบว่าหารถมาขับเล่นเอาเดี๋ยว ผมเสกเป็นคันสีชมพูแต่ทำไมมันได้เป็นคันนี้วะ เอางงเลย เอา เหมือนว่ารถมันจะเปลี่ยนไปแล้วคันนี้มันมีด้วยเหรอ เอ้าเดี๋ยวนะ ผมเสก อ๋อเหมือนว่ามันจะสลับกันหรือเปล่า เอา มันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ อ่ะงั้นลองขับหน่อยแล้วกัน แล้วทำไมหน้าจอมันสั่นก่อนอันนี้คือผมไม่รู้ทำไมหน้าจอมันสั่น ผมฟังเสียงหน่อย โอ้โหเสียงอย่างตึง ขับรถมาดู มาชมวัดก่อนโอ้โหแล้วประเด็นคือเรามาตอนกลางคืนด้วยมันจะมีผีหรือเปล่าวะเนี่ย แบบนี้มีผีหรือเปล่าครับ ไม่น่ามีหรอกมั้งเป็นแบบมอไซค์ โอ้โหดู คนออกแบบครับ พระเบลเลอร์เลยครับผมน่าจะสูงประมาณสัก 50 เมตรได้ 50-60 เมตรโคตรใหญ่ ทางเข้ามีไอ้นี่ด้วยนะครับผมมียักษ์ด้วย ยักษ์อะไรทศกัณฐ์นะ โอ้โห โอ้ยถอนเกียร์ถอนเกียร์ถอนเกียร์ เบรกไม่อยู่ไงประเด็น <laughs> พอเบรกเอาค้าง เอา อะไรเนี่ยแล้วตัวผมหายไปไหนก่อน เซิร์ฟเวอร์มันยังไม่ได้ค้างเลย ผมว่ามันแปลกๆนะเซิร์ฟนี้นี่เอาอีกแล้วเสกคันหนึ่งได้คันหนึ่ง นี่ไงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองมาขับ X-Max ดูโอ้โห โมเดลอย่างสวยนะเอาจริงดู ท่อแบบคือแบบโอ้โหออกแบบมาแบบได้แบบเหมือนจริงเกิน เดี๋ยวเราไปลองขับเดี๋ยวเราขับไปทางอื่นกันบ้าง ผมไม่รู้ว่ามันไปทางไหนได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองไปดูนี่ไงทางนี้ไปได้ โอ้โหบรรยากาศดีอ่ะคือมีต้นอันนี้ด้วย ต้นอะไรทุกคนซากุระเหรอ โอ้โหอ๋อ มีคนปัดหน้าเราว่ะทุกคนอย่างตึง ตรงนี้เป็น shop ฝั่งขวาเป็น shop อ๋อตรงนี้มัน มาสนาม drag อะไรเนี่ย โรงกลึงบิ๊กบุรีรัมย์ อ๋อมีโรงกลึงบิ๊กบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม นะฮะนี่ฮะตรงนี้จะเป็นสนาม drag ที่เรามาซิ่งรถกัน มีไฟให้ด้วยนะมาใครจะแข่งมาเลย ใครจะแข่งมา เอาค้างหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่ได้ค้างครับตกใจนึกว่าค้างอีกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลองวิ่งจับเวลาดูหน่อยครับ ไฟมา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 ไปครับผม โอ้โหยังอืดฮะ มีเกียร์เดียวหรือเปล่า โอ้โหเสียงเพิ่งจะมา ไปจัดไป มีแค่เกียร์เดียวนะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถเกียร์ แต่มันใส่เกียร์ได้ผมนี่งงเลย15วิครับผม17วิโอ้โหเวลาที่ทำไปได้นั่นก็คือ17วินาทีแต่ถนนนี้ยาวมากเลย หนูถนนแบบว่ายาวเยียดเลย เหมาะสำหรับรถพวกแนวกระบะซิ่งนะถ้าถนนมันยาวแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย เปลี่ยนคันใหม่ขับกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปเริ่มมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย นี่ครับ โอ้โหมีท่าหมอบด้วยนะฮะแต่เวลาที่ขึ้นรถคันนี้แล้วหัวการ์ตูนของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นสี่เหลี่ยมนี่ผมแบบ งงตาแตกเลยเอาเดี๋ยวจะมาจับเวลาทำอะไรก่อน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคันแรกครับผมคันแรกฮะเป็น X-Max ครับผมแต่ น่าจะคนละคันกับเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่เวลานี่มันยังวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่าเราจะต้องวิ่งให้สุดแมปหรือเปล่า โหเสียงคันนี้แบบ สุดเกินไปเพื่อนตามมาเลยโอ้โห มาซิงครับโอ้โหโดนเว็บ 110i ครับผมแซงไปแบบโคตรเร็ว มาอ๋อมันจับเวลาใหม่อยู่12วิ13วิครับ16ประมาณ 16.4 วินาที นี่คือความเร็วที่รถคันนี้สามารถทำได้นะครับผม มันน่าจะมีทางกลับรถใกล้ๆนะโอ้โหทางกลับรถก็ไกลเกิน โอ้ไกลเกิน ตอนแรกว่าจะอ้อมนะผมว่าผมไม่อ้อมละ พอดีว่าเวลามัน reset ใหม่อยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปแบบว่าเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ครับโอ้อย่างที่ยังรอ มาเล่นกันได้ครับ map dragbike bbr ใน map Roblox ในเกม Roblox ไม่ใช่ map Roblox ไอ้ครับอันแต่เหมือนว่าเสียงมันจะหายนิดนึงนะครับเวลาที่รอบมันสุด เบรกเบรกเบรกปึ๊บนี่ไงจับเวลาอีกแล้ว โอเคต้องลงรถดีๆอ่ะแล้วตัวละครผมดู หน้าลิงผมหายไว้กลายเป็นแบบหน้าสี่เหลี่ยมแบบโง่ๆเดี๋ยว ผมเสกกระบะซิ่งทำไมมันได้รถคันนี้วะเดี๋ยวดูเนี่ยกระบะซิ่งปั๊บงงเลยครับ ผมต้องออกเข้าเกมใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยคือแบบมันบั๊กอะ เสกเป็นคันนี้PCX รอบนี้ได้เป็น PCX ว่ะ กด F เพื่อเปิดอะไรอะ อ๋อสตาร์ทเครื่อง มาครับใครจะแข่งครับมาครับ auto ครับผม กดไฟเลยเพื่อนประมาณนี้พอเพื่อน โอเคไฟมาแล้วเตรียมตัวเลย มาผมมีคู่แข่งแล้วฮะเขียวนะเขียว ไปครับโอ้ยสีเขียวยังไงโอ้โหรอบผมมานี่หายโอ้แต่มีเกียร์เดียวโอ้โหรอบสุดเร็วเกิน โอ้โหแต่รถคันนั้นยังตามผมมาไม่ทันนะครับ เนี่ยโอ้โห เหมือนว่าจะแซงหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห เอาจนได้ว่ะ19 วิไม่แรงเลย แต่ ผมสงสัยว่าทำไมจอมันสั่นดิ๊ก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 เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย ผมว่าผมต้องออกเข้าเกมใหม่ก่อนแบบทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะบั๊กเดี๋ยวเรามาลองเสกรถกันดู มันยังจะบั๊กเหมือนเดิมหรือเปล่า บั๊กเหมือนเดิมแสดงว่ามันไม่ได้เป็นที่ผมแล้วมันเป็นที่เกม นี่โอ้โหมันสลับกันมั่วเลย เอ้า ขึ้นไม่ได้ โอ้โหคันนี้แรงคันนี้แรง เดี๋ยวเราจะขับไปที่สนามแดกกันต่อเหมือนเดิม ทำไมรอบมันสุดเร็วเกินวะเนี่ย ต้องรีบสับเกียร์ให้เร็วกว่านี้ แต่เสียงรถก็ถือว่าพอได้อยู่ มีคนจะแข่งหรือเปล่าครับ ไม่มีใครโอ้ยมีคนนึงมีคนนึง กำลังจอดรอ มากดไฟเลย มาครับ ไฟมาแล้วครับ โอ้โหเขายังไม่ออกตัวเลยที่ผมนี่ไปแบบถึงไหนละ5 เกียร์ โอ้โห 8.9 วิโอ้โหสุดเกิน ความเร็ว500มันไม่แรงได้ไงวะเนี่ยโอ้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  โอ้โห สุดเกิน โอ้โอ้โอ้ รถเป็นไรก่อน ตกแมป <laughs> โอ้ตกแมปเลย โอ้ ทำไงล่ะทีเนี้ยผมต้อง reset ตัวละครใหม่ ตาย แม่รถแรงเกินนะ เราน่าจะเบรกให้มันเร็วกว่านี้ เราจะไปที่หนามแดกกันอีกเหมือนเดิม แต่ผมรู้สึกว่าบรรยากาศในเกมนี้แบบมืดเร็วเช้าเร็วไปนิดนึง แต่ส่วนมากมันจะเป็นตอนกลางคืนนะ มาครับ โอ๊ย โอ๊ยติดอะไร ทำไมไปไม่ได้ มาละ มีคนหรือเปล่า มีคนหรือเปล่า ไม่มีคนเลย ถ้าไม่มีคนวิ่งแล้วผมจะวิ่งจับเวลาคนเดียวนะ ตอนนี้มีผู้เข้าร่วมแล้วครับ เอ้ย ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เดี๋ยว มันเพิ่งจะไฟขึ้น ไปแล้วครับ มาดูว่าความเร็วเท่าไหร่ฮะ โอ้ คันนี้รอบขึ้นช้าอยู่ โอ้โห ไม่แรง คันนี้ไม่แรง 15 วิ แหม่เป็นรถแดกรถสนามทั้งทีแต่วิ่งได้ 15 วินี่คือแบบว่าไม่แรงนะ เอาจริง เดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม คันต่อมาครับ อีแท็กซิ่ง เนี่ยเห็นไหม ผมเสกอีแท็กซิ่งออกมาแล้วผมได้เป็นคันนี้มาแล้วคือแบบงงมาก ทำไมมันคันเล็กจัง ดู ผมว่ามันเล็กแปลกๆ โอ้ แต่เสียงลั่นอยู่ โอ้ ท่อ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าท่ออะไรเนี่ย แบบว่าโคตรแจ่มแมวแวววับเลย ท่อแบบนี้เสียงมันจะดังแบบแหลมมากเลยนะ แปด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  เราไปลองขับเบิ่งกันนะครับผม ว่ามันจะ แรง สู้คันเมื่อกี้ได้หรือเปล่า กดไฟเลยครับ มา ไอ หมอบใส่ด้วย สับ3สับ4โอ้โห ความเร็วเพิ่งจะขึ้นมาแค่100กว่า ถามจริงไม่แรงเลยนะ เอาจริงคันเนี้ย 17 วิ สำหรับแดด โอ้โห ไม่สมกับเป็นแดดเลย แดดเนี่ยมันต้องแรงกว่านี้ เรามาดูกันคันต่อมาครับนี่ผมกดเสก10ล้อ แต่ได้เป็นเวฟ100 พวกสายเวฟนี่น่าจะแรงอยู่นะ ในแมปนะ โอ้โห แรงจริง วิ่งยังไม่ถึง100เลยครับ เกียร์3ทำไมเสียงรถมันดังแปลกๆวะเนี่ย ยกล้อได้ไหม ยกไม่ได้ครับ ยกไม่ขึ้น เสียงรถ โคตรแย่เลยคันเนี้ย ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนไปเล่นคันใหม่ มีคันไหนบ้าง คันนี้น่าจะตึง ตัวละครผมบักอีกแล้ว คันนี้น่าจะตึงน่าจะแรงมาเรามาลอง มีคนจะเอาอีแท็กมาแข่งด้วยนะครับ มาจะแข่งไหม ถ้าแข่งก็มาเลย แต่รถคันนี้เสียงไม่มี งั้นขอวิ่งไปก่อนเลยแล้วกันเด้อ ไปจัดไป มันจะได้เท่าไรกันเชียว ออกตัวเกียร์1 2ครับ ใครแซงใครแซง โอ้โห โดนเว็บ110ไอแซงอีกแล้วนะฮะโอ้รถผมเพิ่งจะวิ่งได้170เอง แต่ความเร็วมันขึ้นเรื่อยๆ16.9 วินาที ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปแต่ก็สำหรับผมมันก็ถือว่าแย่อยู่นะ มันก็ถือว่าแย่อยู่แย่ตรงที่มันไม่มีเสียงนี่แหละมาเดี๋ยวเรามาดูคันต่อมาผมก็ลืมยกล้อไปเลยนะผมไม่รู้ว่ามันยกล้อได้หรือเปล่า ยกไม่ได้นะผมแบบนี้ส่วนมากยกไม่ค่อยได้นะแต่อาจจะมีบางคันที่มันยกได้แต่คันนี้สวยว่ะ นี่ครับเอาบังโคลนหลังออกไปครับเรียกได้ว่าแบบโคตรเฟี้ยวเลย โอ้ยแรงแรงคันนี้แรง นี่ครับเบรกไม่อยู่กันเลยทีเดียวเชียวแล้วล้อหน้าติดอีกแล้ว ไม่ติดไม่ติด จัดไป มาดูเว็บ110i คันนี้อ๋อยัง นี่ครับจอดไว้ตรงนี้ก่อน ไฟมาครับไฟต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ปาบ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 ปาดปาด เช้าพอดี โอ้โหเร็วอยู่ ทำเป็นเล่นไปแต่มีแค่4เกียร์รถซิ่ง4เกียร์12 วิครับ ยังไม่มีใครโค่นแดกคันสีดำได้เลยนะครับแดกคันสีดำนี่วิ่งเท่าไหร่วะ 8.9 ป่ะ คือแบบเร็วเกิน เอ้ยทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะเนี่ย ยกล้อไม่ได้นะ หรือว่ามันยกไม่ขึ้นวะ นี่เหมือนมันจะขึ้นอยู่นะ เอ้ยยกได้ยกได้แต่มันเหมือนว่ามันไม่ใช่ที่รถที่จะเอามายกล้อมันเลยยกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นรถวิ่งสนามแบบหน้ามันเตี้ย คันต่อมาเป็นรุ่น อ่ะเรียบร้อยคันสีเขียว110 125อุ้ยคันนี้น่าจะแรงแต่ยกล้อไม่ขึ้นนะมันต้องยกเกียร์หนึ่ง ไม่ขึ้นครับพยายามอยู่พยายามอยู่ เอาว่ะเอ้ยเหมือนจะขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง แต่หน้ามันเตี้ยไงมันเลยยกไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลยครับ แรงอยู่คันเนี้ยน่าจะเอาเรื่องอยู่น่าจะตึงอยู่ไปลองดูเอ้า รถติดอีกแล้วอ่ะโอเคต้องมาเสกใหม่ แล้วเมื่อกี้คันไหนอ่ะอ๋อคันนี้เอง จัดไปกับ dragbike bbr เปิบมาครับผมเริ่มต้นเลยครับ เข้าไปใกล้กว่านี้ ไป โอ้ความเร็วขึ้นแบบเร็วมากครับ แรง torque เยอะจัดครับคันนี้ สุดแล้วฮะได้แค่นี้ 12.6 วินาทีนะครับผมสำหรับ 125 คันสีเขียว ก็ถือว่า ก็อยู่ในระดับแบบว่าปานกลางนะไม่โหดจนเกินไป โอ้วันนี้มันจะเล่นหมดไปเอาจริงเดี๋ยวขอหาเล่นคันที่มันแจ่มๆดีกว่า มันเลือกไม่ถูกกับทุกคนเพราะว่า มันไม่ตรงกับภาพที่ผมจะเสกอะเนี่ยผมจะเสกคันสีแดงนะดู แล้วมันได้ไป10 ล้อ <laughs> โอ้มันสลับกันไปมั่วเลย โอ้เอาผาดแรงไหมเนี่ย มาดูเอาผาดครับว่าจะวิ่งเท่าไหร่ฮะโอ้โหแรงกว่ามอไซค์บางคันอีก โตโยต้าเอาผาดครับโตโยต้าเอาผาด มันก็ถือว่า โอ้โหแรงอยู่นะดูความเร็วรอบปลายมันขึ้นครับ แต่เสียงหายอะเสียงหาย โอ้ my god เสียงหายเสียงหายสายเหี้ยงสายเหี้ยง โอ้ยถ้าทรงนี้เนี่ยน่าจะแรงนะเนี่ยทรงแบบนี้ โอ้โหแค่หนึ่งแค่แบบบิดคันเร่งนิดเดียวก็ไปแล้ว แบบนี้น่าจะแรงเอาเรื่อง ออกตัวแบบล้อเบี้ยว เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ ปู ไปครับ โอ้ตึงว่ะตึงว่ะ ประมาณ12วิได้11 12.4 เหมือนกันเลย กับคันอีกคันหนึ่งอ่ะที่ทรงเดียวกันคันสีดำๆ โอเคครับทุกคนครับสำหรับในวันนี้ก็มาเล่นประมาณนี้พอแล้วทุกคน นะไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบหรือเปล่านะครับผมแค่แบบว่าหาเกมแบบ ก็ แปลกๆมาเล่นบ้างก็เป็นเกมนี้แหละก็สนุกดีอยู่เห็นไหมเสกคันหนึ่งไปเสกได้อีแท็กมา